สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Dell Projector หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell นะครับ Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูสเปคของเจ้า Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับในส่วนของความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย นะครับหรือว่า WXGA นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นระบบ ดี แอล พี Projector นะครับรองรับระบบภาพ สาม ดี ด้วยนะครับหรือว่า สาม มิตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD นะครับเทคโนโลยี สาม ดี ดี แอล พี Projector Brightness สามพันห้าร้อย Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง Resolution หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย หรือว่า WXGA นะครับ Aspect Ratio สิบหกส่วนสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับจะทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบในการเล่นไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องนะครับสินค้ามือสองครับยังคงใช้งานได้ดีนะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ Monitor Out แล้วก็ วี จี เอ หรือว่าคอมพิวเตอร์ถึงสองช่องนะครับแล้วก็ เอ วี เหลืองแดงขาวมาให้แล้วก็มี Audio In Audio Out นะครับและมีช่องเสียบสายแลนสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่า มีช่องต่อให้อย่างครบครันนะครับครบเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการ ทดสอบนะครับในการเล่นไฟล์ ภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับมาดูภาพกันเลยนะครับว่ามันจะสวยงามมันจะแจ่มสว่างสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับไปชมภาพกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าโน่นละครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Dell Projector นะครับ Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD ครับ ดูครับ โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับภาพคมชัดแจ่มสว่างทีเดียวครับสำหรับ Dell Projector ตัวนี้ครับดูภาพครับ สุดยอดครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ภาพคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างสุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชม เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างของอินเดียเขานะครับ คุณผู้ชมครับ หนังอินเดีย หนังบอลลีวูดนะครับ
उठ जाओ महेंद्र। मैं कैसे सहन कर लूं कि मेरी मां उसकी कैद में है?
สุด ยอดครับ
चाहे मैं मर भी जाऊं, मुझे जाने दो। इतने वर्षों तक तुम्हारी मां ने प्रतीक्षा की तुम्हारी मृत्यु के लिए, उसकी मृत्यु के लिए, जो घोर अंधेरे में उजाला भर दे ऐसी मेधा शक्ति वाले अमरेंद्र के सुपुत्र हो तुम।
Dell หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ HD ครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ
पिता की तरह सोचो,
คุณผู้ชมครับ
बाहुबली की तरह सोचो।
สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ